มานี่เหรอ
ใช่ค่ะ วางตรงนั้นได้เลยค่ะ ตั้งชื่อน้องอะไรนะคะพี่
น้องโควิดค่ะ
น้องโควิดค่ะ <laughs> ลูกค้ารับรถช่วงในช่วงของโรคโควิดระบาด ตั้งชื่อน้องโควิดแล้วค่ะ ช่วงนี้ โอเค เป็น จี แอล Sport นะคะ Limited นะคะ ใช้เงินออกรถ สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้น ได้คืนที่ สองพันห้าร้อย บาท แถมเลยค่ะ ล้อแม็ก ชุดแต่งเบาะหนัง จอ Android ครบ โอเคค่ะ รอพี่ทัดดาวรอเลิก <laughs> ได้ค่ะ
<laughs> กำลังรอเลิกก็กำลังปรับดูให้เหมาะกับตัวเอง
ใช่ค่ะ นี่เราแถมให้หมด นะคะ
<laughs> ค่ะ
พรมกระดุม สครับเพจ คิ้วกันศาสตร์ เบาะหนังด้วย โอเค ห้าสิบเก้าแล้วค่ะ
โอเคสตาร์ทเลยเนาะ
จ้า สตาร์ทบีบแต่เลยค่ะพี่ โอเค ติดเรียบร้อย โอเค น้องโควิด <laughs> น้องโควิดเรียบร้อยค่ะ
ค่ะ อ๋อ
เลื่อนมาที่ตัว ดีค่ะ
อ๋อพี่พงษ์ลืม
โอเคค่ะ ยกเกียร์มาที่ตัว ดี ดีค่ะ เมื่อกี้ อา ค่ะ กดที่ตัว ดี
อ๋อมันไม่มีไฟขึ้นเหรอ
ดีค่ะ โอเคค่ะ
มันไม่มีไฟขึ้นเนาะ
ใช่ค่ะ โอเคค่ะไปค่ะ
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ แวะเติมน้ำมันก่อนนะคะพี่